ดิฉันพาคุณผู้ชมมาตามคดีนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้ที่มหาสารคามมีคนไปพบศพนะคะผู้หญิงคนหนึ่งนะคะถูกฆ่าแล้วก็เอาศพไปทิ้งไว้ในโอ่งแล้วก็สันนิษฐานกันว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยอาจจะเป็นลูกเขยนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีคนพบเห็นว่าลูกเขยภรรยาก็พาลูกเนี่ยขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็หลบหนีไปเนี่ยค่ะจากเหตุการณ์นี้ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยจับกุมตัวคนร้ายได้แล้วนะคะเป็นไปอย่างที่มีการคาดการณ์จริงๆผู้ก่อเหตุก็คือลูกเขยนี่แหละนะคะพอก่อเหตุเสร็จก็พาลูกสาวแล้วก็ลูกของตัวเองเนี่ยนะคะพาภรรยากับลูกของตัวเองขึ้นมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปแล้วตำรวจเนี่ยไปจับกุมตัวได้เมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมานี่เองค่ะตำรวจสภ.บรบือวันนี้คุมตัวนายชนนทีซ้ำทองนางสาวธาราทิพย์เรืองนันสกุลซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ยนะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะลูกเขยของนางสุวรรณคือนายชนนทีเนี่ยนะคะก็
ครับ
บอกว่าเป็นคนก่อเหตุเอามีดแทงนางสุวรรณหลายแผลแล้วก็เอาร่างไปทิ้งไว้ในโอ่งแล้วก็พาภรรยากับลูกอายุสามเดือนขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปอาศัยอยู่ตรงปั๊มน้ำมัน
ครับ
นะคะที่กำแพงแสนนครปฐมจนกระทั่งตอนเย็นๆของวันที่เก้าที่ผ่านมาก็ถูกตำรวจจับกุมตัวได้ค่ะ ผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าที่ฆ่าแม่ยายเนี่ยเพราะว่าแม่ยายพูดเสียดสีตัวเองค่ะว่าไม่ทำงานทำการแล้วตัวเองเนี่ยรู้สึกเก็บกดก็ทะเลาะกับแม่ยายเนี่ยบ่อยมากๆวันเกิดเหตุก็ทะเลาะกันอีกแล้วตัวเองบันดาลโทสะเอามีดแทงแม่ยายพอก่อเหตุเสร็จก็ล้างตัวเอาศพแม่ยายไปซ่อนไว้ในโอ่งแล้วก็พาลูกไปหาหมอตอนเช้าคือพอหนีไปเนี่ยนะคะตอนเช้าก็พาลูกไปหาหมอเอาสร้อยทองคำของแม่ยายไปขายได้เงินมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นี่เขาพาไปทำแผนชาวบ้านก็ไป
โอ้โฮ
มุงดูกันเต็มเลยนะคะ
ครับครับ
คือ จนกระทั่งวันต่อมาเนี่ยมีคนไปพบศพของแม่ยายนะคะตอนค่ำๆตอนนั้นเนี่ยเขาก็หนีไปที่นครปฐมเอาลูกไปฝากไว้กับน้าก่อนแล้วตัวเองกับภรรยาเนี่ยก็หนีไปเพชรบุรีไปที่กาญจนบุรีต่ออีกวันหนึ่งแล้ววกกลับมาที่นครปฐมเพราะเงินหมดแล้วก็ถูกจับได้ค่ะซึ่งทางลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียชีวิตบอกว่าดีใจมากเลยที่จับตัวได้กลัวเดี๋ยวจะย้อนมาก่อเหตุที่บ้านอีกนะคะเพราะว่าตั้งแต่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยผู้ก่อเหตุเองก็ไม่เคยแสดงพฤติกรรมที่ดีเลยไม่ได้ทำงานทำการแล้วก็มีปัญหากันกับญาติๆนะคะตอนนี้ก็แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะแล้วก็ปิดบังการตายนะคะแล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วยนะคะ